สวัสดีครับเที่ยวทันทีแล้วก็ผมณัฐดลนะครับวันนี้มาอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับผมวันนี้ครับ 12 เมษายน 2558 เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่นะครับได้มีการนะฮะริเริ่มสร้างเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะครับและเชียงใหม่ของเรามี 2 งานด้วยกันครับผมที่จัดขึ้นณวันนี้นะครับกับที่นี่นะครับผมงานนี้มีชื่อว่างานพิธียอสวยไหว้สาพญามังรายนะครับบวงสรวงสักการะบรรพกษัตริย์ในวันสถาปนาเมืองเชียงใหม่ครบรอบ 719 ปีด้วยนะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นนะครับวันนี้ 12 เมษายน 2558 ณ ลานหอประวัติศาสตร์และข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์กันด้วยนะครับอีกหนึ่งงานครับที่ยังเป็นหนึ่งงานที่อยู่ในบรรยากาศของการสักการะนะครับผมพญามังรายแล้วก็การครบรอบ 719 ปีของเชียงใหม่ครับงานนี้มีชื่องานไหว้สาพญามังรายนะครับสร้างแปงเมืองเชียงใหม่ครบรอบ 719 ปีนะครับผมสองงานนี้นะครับผมจัดวันเดียวกันแต่ว่ามีจุดประสงค์อย่างเดียวกันคือเป็นวันที่นะครับผมได้มีการไหว้สานะครับผมพญามังรายผู้ที่ได้นะครับผมสถาปนาเมืองเชียงใหม่ให้ครบรอบ 719 ปีวันนี้กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลพญามังรายนะครับผมกับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับผมกับงานที่มีการบูชาสักการะนะครับผมกับพญามังรายในการที่เชียงใหม่ได้ครบรอบนะครับสร้างบ้านแปลงเมืองครบรอบ 719 ปีครับที่นี่นะครับกับศาลพญามังรายนะครับผมมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าตำนานของเชียงใหม่นะครับได้ระบุว่านะครับเมื่อปีพุทธศักราช 1854 นะครับท่านนะครับได้ ประทับบนช้างครับไปตลาดที่สี่แยกกลางเวียงก่อนที่ท่านนะครับจะถูกฟ้าผ่าสิ้นพระชนม์ที่นั่นนะครับผมจึงมีพิธีปรงศพที่นี่นะฮะแล้วก็ยังมีคงมีการสร้างนะฮะอัฐิครับหรือว่ากู่นะครับไว้บริเวณนี้พร้อมกับมีการปลูกต้นโพไว้ข้างๆกู่ซึ่งเป็น ที่หมายอีกด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีคนเชียงใหม่และคนล้านนานะครับได้มากราบสักการะเป็นจำนวนมากครับ และที่นี่ครับในปีพุทธศักราช 2467 ครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้เสด็จประพาสล้านนาและก็เมืองเชียงใหม่ครับท่านได้ประทับหลังช้างมาตามถนนพระปกเกล้าผ่านศาลแห่งนี้ครับแล้วก็ได้มีคนเชียงใหม่นับร้อยกว่าคนนะฮะนั่งรอรับเสด็จในศาลาแล้วก็นั่งรอรอบต้นโพขนาดใหญ่ริมถนนกันอีกด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผมเมื่อปี 2469 นะครับที่นี่ยังคงเป็นศาลพญามังรายอยู่หลังจากนั้นครับอีกไม่กี่ปีต่อมานะครับพื้นที่สาธารณะแห่งนี้นะฮะก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกชนกันเลยด้วยนะครับ สำหรับงานในวันนี้ของที่นี่นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้กับที่ส่วนของสามกษัตริย์กันเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับเป็นในฐานะของนักแสดงกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับน้องครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อต้นครับผม
น้องต้นครับน้องอะไรครับ
โอลี่ครับ
โทนี่
โอลี่
อ๋อนึกว่าโทนี่โอเล่นะครับอีกคนนึง
น้องแซงครับ
น้องแซงวันนี้มาในฐานะอะไรครับ
ศิษย์วัดชัยสถานครับปลาซ้อน้อยครับ
วันนี้ เรามาทำอะไรวันนี้
แสดงกลองสะบัดชัยครับ
วันนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับบอกความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกสนุกครับ ตื่นเต้นที่ได้เห็นการแสดงของแต่ละคณะแต่ละสถานที่ครับ
ให้ฝากบอกใครที่ไม่มีโอกาสได้มางานในวันนี้เนี่ยฮะ
พลาดครับ งานนี้สนุกมากครับ
งานนี้สนุกมากครับโอเล่ครับอ้าวโอเล่หาย โอเล่เล่นกับพี่แล้ว โอเล่ครับ ให้บอกความรู้สึกงานนี้หน่อยเป็นยังไงมั่ง
สนุกครับ
สนุก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เป็นงานแรกไหม
รายงานแล้วครับ
รายงานแล้วตื่นเต้นอยู่ไปอีกคนนึงครับผม
ก็งานนี้ก็สนุกก็มีแบบการแสดงหลายรูปแบบนะครับให้มาได้เห็น
ครับ
สำหรับถ้าคนที่แบบไม่ได้มาก็มีทุกปีผมอยากปีหน้าก็อยากให้มาอีกให้มาดูมาชมได้รับรองสนุกครับเป็นอะไรแบบ ตื่นเต้นน่าดูนะครับแปลกใหม่ด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมากครับก็เป็นบรรยากาศจากน้องๆนะครับผมที่บอกว่าตื่นเต้นจนโอเล่เนี่ยพูดไม่ออกกันเลยด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่แต้วค่ะ
พี่แต้วครับวันนี้มาในฐานะอะไรเอ่ย
มาในฐานะลูกหลานชาวเจียงใหม่เจ้า
ชาวเชียงใหม่เป็นคนเชียงใหม่เนาะ
เป็นคนเจียงใหม่เจ้า
แล้วพอมางานนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนเจียงใหม่เจ้า วันนี้มาแสดงความกตัญญูต่อ เปิ้นว่าอดีตกษัตริย์ที่เคยสร้างเมืองเจียงใหม่และเราได้อยู่มาถึงทุกวันนี้เจ้า
ฝากบอกอะไรคนเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวที่ไม่มีโอกาสได้มาในงานนี้หน่อยครับเผื่อปีหน้าจะได้มาร่วมงานด้วย
งานนี้เป็นงานเปิ้นฮ้องว่าเริ่มต้นปีใหม่ ของเจียงใหม่เนาะวันแรกเจ้า ทุกๆปีจะมีวันที่ 12เนี่ยเจ้าจะมีการใส่บาตรแล้วก็มีพิธีบวงสรวงเจ้า ถ้าคนที่บ่เคยมาก็อยากจะเชิญชวนให้ได้มาแอ่วเจียงใหม่กันเจ้า มีวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ ท่านจะได้ถ่ายรูปกับ ชุดพื้นเมืองงามๆแบบบ่ต้องเสี่ยงสตางค์ที่ไหน <laughs> เจ้า
ครับผม ยังไงปีหน้า
ปีหน้ามาใหม่
งานใหญ่ตัว
งานใหญ่ตัว
งานใหญ่ด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณแม่มากครับขอบคุณครับ
เจ้า เจ้ายินดีเจ้า
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่นะครับในงานแล้วก็กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่โชติกาค่ะ
ครับผมวันนี้มาร่วมงานในฐานะอะไรครับผม
ชมรมจักรยานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผมวันนี้รู้สึกไงบ้างกับงานวันนี้ครับ
ดีค่ะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของทางเหนือแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่พญาเม็งรายเนี่ยก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ครับ เป็นคนเชียงใหม่ก็
คนเชียงใหม่เจ้า
คนเชียงใหม่เลยนะครับผม
เจ้า
ครับผมอยากจะให้ฝากบอก คนที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาในวันนี้แล้วก็ปีหน้าให้เชิญชวนเพราะว่าปีหน้าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ
อ๋อเจ้าก็ขอเชิญชวนตัวนะเจ้าสำหรับปีหน้าเจ้าเพราะว่าเชียงใหม่จะครบ720 ปีจะมีการเฉลิมฉลองใหญ่อีกรอบหนึ่งนะเจ้าเรียนเชิญนะเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นบรรยากาศทั้ง2สถานที่นะครับผมกับงานที่วันครบรอบการสถาปนาเชียงใหม่ครบ719 ปีนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับการบวงสรวงพญามังรายกันเลยด้วยนะครับปีนี้เป็นการครบรอบปีที่719ของจังหวัดเชียงใหม่ครับและปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านั้นครับเพราะว่าจะเป็นการครบรอบ720 ปีของจังหวัดเชียงใหม่แถมไม่พอครับจะเป็นวันที่จะเป็นปีที่มีการครบรอบอายุของพญามังรายครบรอบ777 ปีกันเลยด้วยนะครับก็ใครที่ปีนี้ไม่มีโอกาสได้มานะครับปีหน้าเตรียมตัวกันได้รับรองว่าจะเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กันเลยด้วยนะครับกับ777 ปีของพญามังรายแล้วก็720 ปีของจังหวัดเชียงใหม่นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั่นเองนะครับยังไงเที่ยวทันทีคราวหน้าเราจะไปไหนกันอีกเที่ยวทันทีไปไหนไม่บอกไม่กล่าวไม่ไปไหนไม่บอกไม่กล่าวไปกันทันทีเลยครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ